เออ ใช่หันมาทางนี้
พี่เนทพี่เนทไปขายเสื้อไปขายเสื้อเลย เออ
ขาวจั๊วเลยยิ่งตัดกับสีดำ
เราขายกัน
นี่นะคะ ของในไซส์ S อันนี้ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีไซส์นะคะ เราทำมาให้ของไซส์นะคะทุกคน คือไม่ใช่ว่าอ้วนคือผู้หญิงสมัยนี้ใส่เสื้อโค้งมันเซ็กซี่ดี
เออ พูดดีพูดดีพูดดี
กางเกงสั้นๆนี่
สูงเดี๋ยว
นี่น่ารักไหมแล้วก็อันนี้ตัวเท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยเท่านั้นค่ะ
สองร้อยทุกไซส์
แดงแดงสองใบแล้วก็มีพัดลมคือช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมคะพลาดไม่ได้ที่เราจะมีพัดลมของ Nest ซาว เดี๋ยวทดลองให้ดูก่อนเปิดยังไง นี่ ดูแล้วก็จะมีนี้ด้วยนะคะโอ้ผมปิวผมปิวค่ะดูที่ผมปิวดีมาก
ลมพัดนะได้ข่าวลมข้างล่างพัดนะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
สองร้อยยี่สิบ
อันนี้สองร้อยยี่สิบค่ะแบงค์แดงๆสองใบกับสีเขียวอีกใบ
แจด้วย
แล้วก็พวงกุญแจนะคะ คือครั้งนี้มาแบบเป็นคอลเลกชันของ Nest นะคะ อันนี้ อันนี้ชุดเหมือนพี่มิวเมื่อคืนเลยอ่ะ ใครได้ดูบ้าง แต่เขาเป็นสีดำเนาะ
เปลี่ยนเสื้อ
สีมากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้นี่มามาเอาได้
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะลูก
เอาร้อยหนึ่งเหรอเมื่อกี้ได้ยิน
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งใช่ไหม
อันละร้อยหนึ่งค่ะ มันเป็นหนังที่ดีมาก เป็นหนังจระเข้
จระเข้
ตอนแรกหนังจิ้งจกก็เลยเปลี่ยนเป็นหนังจระเข้เลยอันละร้อย
เจ็ดสิบนี่ถ้ามันสามอย่างสี่ร้อยเก้าสิบแกได้
สามอย่างสี่ร้อยเก้าสิบ
เจ็ดสิบ
สามอย่างสี่ร้อยเก้าสิบจะเพิ่มสามอย่างสี่ร้อยเก้าสิบคือเสื้อ
ค่ะ
คนไม่รู้มันจะคุ้มไปไหนแล้ว ดูดิสามร้อย
เซ็ตละห้าร้อยไปเลย
สี่สี่ร้อยเก้าสิบ
ลูกใครจะให้ห้าร้อยก็ไม่ว่ากันนะคะ
เท่าไหร่นะสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
แบงค์ห้าร้อยไม่ทอน
แบงค์ม่วง
ไม่ทอน
ไม่มีทอนนะคะ
แบงค์ม่วงไม่มี
บอกว่าไม่ได้แลกตังค์มา
ไม่ต้องแลกตังค์มาค่ะจ่ายแค่แบงค์ม่วงแบงค์เดียวเราได้ไป
ตัว เอ็กซ์ แอล ที่ถือเนี่ยมา
ตัวอย่างแล้วค่ะ
อ่าขาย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 
เอาทั้งชุดเลยนะคะทั้ง
เอามาเอามา
เสื้อ
เป็นปฏิทิน
ละพัน
ถ่ายรูปเลยบุ๋มบุ๋มบุ๋มขึ้นไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูป
เลยเร็ว
อ่ะแบงค์พันไม่ทอนเน็ตเน็ตแบงค์พันไม่ทอนแบงค์พันไม่ทอนแบงค์พันไม่ทอน
เนทบอกแม่บุ๋มขึ้นไปถ่ายรูปด้วยสิ
ทอนไหมน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาทอนทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอากล่องเอากล่องมาลายมาวางกล่องข้าง
กินข้าวกันยัง
ไปไปกินข้าวกัน
ไม่หนูถามทุกคนเนี่ย
นี่จะเลี้ยงข้าวไหมอ่ะ
แล้วพวกพี่มีแล้ว
เนทเนทเดินไปชมดูสิ
นี่ไงมึงรู้ของพวกพี่
เพียบเลยอ่ะ
กินข้าวเองแต่เน็ตเลี้ยงน้ำไม่มีน้ำมาให้
นู้นเขาไม่กลัวหรอก
พวกพี่อาหารอยู่นู่นเดินไปดูดิ
ทางนู้นน่ะ จริงจังเนาะ
เล่นเล่นไปเลยนะพวกพี่จะปาร์ตี้กันข้างล่าง ปิกนิกเหรอปิกนิกเหรอ มีหลายรูปเลยเหรอ อันนี้แจกใช่ไหมคะ
แจกแจกค่ะ
ถ้าซื้ออันนี้
เป็นเซ็ตแจก
เป็นเซ็ตแจกด้วย ใช้รูปดีมาก สวยมาก นะคะอย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังเดินทางมานะคะ อย่าพลาดที่จะเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นเสื้อ พัดลมพวงกุญแจนะคะ ก็จะได้รูปไปด้วยนะคะ แค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ของเขาดีจริงๆค่ะดูดิคะใส่แล้วสวยเหมือนคนใส่นะคะ ใส่แล้วสวยใส่แล้วหล่อค่ะเพราะฉะนั้นต้องซื้อกัน
เหมือนคนใส่ไม่ต่างคนต่างก็ใส่
นี่คนใส่ก็สวยกันทั้งนั้นไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเสียงนิดนึงไหมเก็บเสียงนิดนึง
ใช่ชอบลืมตัวตลอดเลยบ้าจริง ถ้าตกร่องก็ไม่ต้องว่ากันนะชวนคุยกันตอนนี้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเมื่อครั้งที่แล้วครูไบร์ทก็ตกร่องให้พี่ฟังเหมือนกัน
วงหนูมายัง
น้องตีมาแล้วบางคน
ก่อนไหม